โรงเรียนบ้านโทะ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 2 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ในปีการศึกษา 2565 มีนักเรียน 186 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา 19 คน บริหารงานโดยผู้อำนวยการวัฒนะขันธเสน ในระหว่างปิดภาคเรียนมีนักเรียนได้รับเชื้อโควิด-19 13 คน ครูและบุคลากรได้รับเชื้อโควิด-19 4 คน ท่ามกลางสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด-19 โรงเรียนบ้านโทะ มีการประสานงานกับสาธารณสุขอำเภอห้วยทับทัน เป็นจุดบริการการฉีดวัคซีนให้กับผู้เรียนที่มีอายุ 5-11 ปี ในเขตตำบลเมืองหลวงและชุมชนใกล้เคียงที่พร้อมรับบริการเมื่อครบกำหนด โรงเรียนบ้านโทะ มีนักเรียนที่มีอายุ 5-11 ปี ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 62 คน เข็มที่ 2 52 คน นักเรียนที่มีอายุ 12-18 ปี ได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 76 คน เข็มที่ 2 73 คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาได้รับวัคซีนเข็มที่ 1 19 คน เข็มที่ 2 19 คน เข็มที่ 3 8 คน ในปีการศึกษา 2565 โรงเรียนบ้านโทะได้มีมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 เพื่อเสริมสร้างความปลอดภัยและความมั่นใจให้กับผู้ปกครองและชุมชน ตามมาตรการของกรมอนามัย โดยมีการจัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับการคัดกรองนักเรียนเพื่อตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย ผู้ที่มีอุณหภูมิต่ำกว่า 37.5 องศา ถือว่าเป็นผู้ไม่มีอาการเสี่ยง นักเรียนทุกคนต้องสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่อยู่ภายในสถานศึกษา มีการจัดเตรียมจุดล้างมือทั้งภายในและภายนอกห้องเรียน นักเรียนต้องล้างมือก่อนการทำกิจกรรมทุกครั้ง มีการเว้นระยะห่างไม่น้อยกว่า 1 เมตรระหว่างการทำกิจกรรม โรงเรียนได้มีการดำเนินการปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในบริเวณโรงเรียนโดยรอบ ให้มีความสะอาด น่าอยู่ น่าดู น่ามอง และเพื่อเสริมสร้างบรรยากาศแห่งการเรียนรู้ของผู้เรียน คณะครูจึงจัดห้องเรียนให้โล่ง โปร่ง สบาย สะอาด และลดความแออัด โดยการจัดโต๊ะเรียนให้มีระยะห่างไม่น้อยกว่า 1 เมตร ปรับเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ชำรุดเสียหายให้มีความพร้อมสำหรับการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน โรงเรียนได้มีการดำเนินการโครงการอาหารกลางวันตามโปรแกรมสคูลลันช์ โดยให้นักเรียนได้รับประทานอาหารกลางวันครบถ้วนทั้งปริมาณและคุณภาพอาหาร ที่ถูกต้องตามหลักโภชนาการ มีสารอาหารครบ 5 หมู่ เพื่อส่งเสริมให้สุขภาพร่างกายของผู้เรียนสมบูรณ์ แข็งแรง มีภาวะการเจริญเติบโตเป็นไปตามเกณฑ์ของกระทรวงสาธารณสุข เพื่อให้ผู้เรียนมีความพร้อมก่อนเข้าเรียน หลังจากรับประทานอาหารกลางวันทุกครั้งจะให้นักเรียนนั่งสมาธิ กำหนดลมหายใจเข้าออก โดยใช้เวลาประมาณ 5 นาที ช่วยให้นักเรียนปรับตัวและผ่อนคลาย มีสุขภาวะทางอารมณ์ที่พร้อมรับการเรียนการสอนจากคณะครู ส่งผลให้นักเรียนมีกระบวนการเรียนรู้ที่ดีเป็นระบบอย่างต่อเนื่องครบวงจร ทั้งในด้านทักษะ การฟัง การพูด การอ่าน การเขียน และการทำกิจกรรมที่มีผลต่อการเรียนรู้ ในด้านอื่นๆ นอกจากนี้ โรงเรียนบ้านโทะได้มีการปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสนา มีความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีคุณธรรมจริยธรรม มีความสำนึกต่อหน้าที่ของตนเอง มีภาวะความเป็นผู้นำกล้าแสดงออก มีความอดทนอดกลั้น มีระเบียบวินัย มีกิริยามารยาท ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบข้อตกลงของโรงเรียน อันเป็นพื้นฐานสำคัญที่ส่งเสริมให้นักเรียนสามารถปฏิบัติตนเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวชุมชน และเป็นพลเมืองที่ดีของประเทศชาติต่อไป